สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ All and Mom
ไทยรีวิว
เย้
ออกก็ไม่ทำอะไรเลย
รายการ All and Mom Toy Review ของแม่นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวคุณแม่คุณลูกเกี่ยวกับคนท้องหลังคลอดของเด็กจะใช้อะไรยังไงอะไรที่กำลังมา in trend วันนี้คุณอยากรีวิวอะไรคะออก้า Iron Man มีเหรอฮะ
ไอรอน
ดูแผลดิวันนี้มีรีวิวอะไรเอ่ยเด็กๆจะไม่รู้นะว่าเราจะมีของอะไรมารีวิวเราจะเซอร์ไพรส์กันกลางรายการ
เราไม่ต้องหลับตาเราใช้ไม้กด
อ่ะปิดตาก่อนปิดตาแม่ปิดด้วยแม่ก็ไม่เห็น
ถ้าคุณแม่วิทย์
อ่ะปิดตาปิดตาเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะรีวิวอะไรกัน 1 2 3
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ นี่คือเกม Connect นะคะ หรือเข้าใจง่ายๆก็คือคล้ายๆกับเกม XO บ้านเราที่เล่นกับเด็กๆกันอย่างนี้ อุปกรณ์นะคะมันก็จะมีฐานต่อใช่ฐานตั้งอันนี้ก็จะเป็นเป็นฐานรองเพื่อให้เขาจะดีดอันนี้มาใส่ตรงนี้ให้มันตรง อันนี้จะเป็นตัวดีด ออก้าหรือเรียกว่าอะไร
เจสกี
เจตสกีนี่เองมาเริ่มต่อก่อนต่อฐานก่อนเด็กๆ เดี๋ยวอันนี้แม่ประกอบเรียบร้อยแล้วทีนี้ต่อไปจะเป็นพี่ออประกอบนะคะ
ค่ะ
เอาเลยลูกไหนประกอบให้แม่ดูค่ะ กติกาของมันก็คือว่า ทุกคนจะมีอุปกรณ์ใช่มีอุปกรณ์ตัวดีดอันนี้
ถ้าใครเลี้ยงได้ ถ้าใครดีได้เลี้ยงสี่อันคนนั้นจะชนะ
ถูกต้องใครเรียงเป็น4อันเป็นแถวแถวตรงแถวแนวนอนอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดใครติดต่อกันได้คนนั้นเป็นผู้ชนะ
หนูเฉียงก็ได้
มาเริ่ม พี่ออได้หนึ่ง นี่ ได้ อ่ะ เฮ้ยกระต๊อด มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะมันต้องแบบใช้ทักษะ กะให้ถูกด้วยนะ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว อ่ะอีกเดี๋ยวอีก3 ชั่วโมงมาเจอกันอีกทีนะคะ หลังจากที่เราถ่ายทำกันมานานมากแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะคะเราเปลี่ยนกติกาของเรากันดีกว่าคือว่า ถ้าใครเด้งขึ้นมาถึง5 ครั้งก่อนคนนั้นชนะโอเคไหม
ค่ะ
อ่ะ3แล้วก็3แล้วพี่เอา3แล้วเร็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 วเอามานี่แม่ช่วยเอ้ย อุ้ยอ่ะเร็วเร็วเร็วเอาค่ะเลขหนึ่งเอาค่ะเลขหนึ่ง อ่ะเจ๊ ทำไมเจ๊ทำอย่างเงี้ยพี่ออไม่ได้ไม่ได้การแข่งขันมันก็คือการแข่งขันลูกเอาใหม่พี่ออเร็ว ออก้าเป็นผู้ ชนะ เกมอันนี้นะคะก็คือว่ามันจะช่วยให้ฝึกสมาธิและอย่างน้อยทำให้เด็กได้มีการวางแผนว่าเอ้ยให้มันจะเด้งมาไว้ยังไงการถอยหลังกี่องศาหรืออะไรยังไงมันคือทำให้เด็กมีจินตนาการแล้วก็ใช้ความคิดใช้สมองด้วย
ต้องเอาออกใหม่นะ
และอยากถ้าเล่นกับพ่อแม่จะดีมากคือการได้ใช้ เวลาว่างได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีประโยชน์ด้วยนะคะก็ฝากไว้หน่อยนะคะถ้าเกิดใครอยากเล่นเด็กๆใครอยากเล่นหรือสนใจนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาไปที่ห้างสรรพสินค้าหรือตามตลาดนัดก็มีนะคะร้านอันนี้จะมีขายของเล่นได้ทั่วไปเลยลองไปหาซื้อดูนะคะนี่ Connect นะคะ
เฮ้ย เย้
ค่ะต่อไปนะคะมาดูกันนะคะว่าของแม่คืออะไรนะคะนี่นะคะเครื่องชุบชีวิตเสื้อผ้าให้เก่าเป็นใหม่นะคะนี่เลย อุ้ยกระทัดรัดน่าใช้มากเลย นี่เป็นยี่ห้ออะไรคะออก้า
ปุดตุ๊ด
ฮะ
ปุดตุ๊ด
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะออก้า
ปุดตุ๊ด
โอเค ไม่แพงเลยนะคะเพราะมันเขียนว่า60 บาท
ยอ
ภาษาญี่ปุ่นก็คงเหมือนบ้านเรานะคะ60 บาทนี่นะคะแกะออกมาแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนี่เครื่องเป็นพลาสติก กุ๊กกิ๊กหรือเรียกอย่างว่าเครื่องขูดขุยนะคะวิธีการทำก็คืออย่างนี้นะคะขูดขุยใช่ไหม ญี่ปุ่นนี่เขาแบบพัฒนาการดีจริงๆเลยนะคะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิอันแล้วก็มันจะมีแปรงอยู่ข้างในนะคะ จากเอ้ยถอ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 ยหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ จากที่อ่านภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะจากแปลมาแล้วนะคะแม่เข้าใจว่าอันนี้แหละเป็นที่เก็บถังขยะขูดขุยของเขานี่นะคะเราก็กดเรียกมา นี่ อันนี้น่าจะเป็นแปรงออกมาอย่างนี้
ออก้ารู้สึกแบบ
อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นแปรงอายแชโดว์
ดาลูโล
ขูดไปสวยไปเดี๋ยวต้องใช้ใส่ถ่านก่อนใส่ถ่าน แล้วก็ใส่เอ๊ะทำไมมันใส่ไม่ได้อ๋อผิดทาง แล้วก็ใส่นี้นะคะสองก้อนสองก้อนแล้วมันก็จะมีนี่นะคะ เปิด on off นี่ หรือวิธีนึงคือการคิ้วเอาไม่ใช่ <laughs> เพิ่งมาเห็นว่าข้างหน้าเป็นใบพัดนะคะค่อนข้างที่จะอันตรายสำหรับเด็กนะคะต้องระวังนะคะอย่าเอาฝาครอบนี้ออกนะต้องฝาครอบปิดตลอดเวลานะคะต่อไปเป็นวิธีการใช้ของมันนะคะ นี่เสื้อผ้าเก่านะคะมันก็จะมีได้ลุ่ยออกมามีขุยมีอะไรเนี้ยนะคะเรามาดูกันวิธีการทำนะคะ
หนูใช้อันนี้ปั่นมันจะกระ
นี่นี่นี่ แล้วก็อันนี้เราเก็บได้หมดแล้วใช่ไหมคะเหมือนเตารีดเราก็เก็บให้มันขุยใหม่ๆนี่นี่ นี่เห็นไหมคะมันก็เหมือนใหม่เลย mechanic ของมันนะคะก็คือการที่มันจะดูดขุยดูดเศษได้แล้วก็ทำเสื้อให้มันจากเก่าเป็นใหม่นะคะนี่เด็กก็ช่วยแม่ได้แต่ก็ต้องระวังนะคะเพราะมันเป็นใบพัดที่คมมากเศษมันก็จะไปอยู่ตรงนี้นี่ มันก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็ขนาดเท่ากับฝ่ามือพกติดบ้านพกใส่กระเป๋าไปต่างจังหวัดนี่เหมาะเลยนะไปทะเลไปเที่ยวแล้วก็พกติดไปเผื่อด้วยก็โอเคเลยแต่ว่าเวลาไปเที่ยวผับไม่ต้องนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เวลาหรือว่ามันโผล่มาก็ตึ้งได้ สรุปเลยนะคะว่าญี่ปุ่นขาย 6,000 แต่ถ้าคุณมาในเมืองไทยและเข้าร้านไดโซปุ๊บมันจะเหลือ60 บาทเท่านั้นเองนะคะราคาต้องซื้อภายในครึ่งชั่วโมงนี้นะคะถ้าใครไปซื้อภายในครึ่งชั่วโมงนี้นะคะจะไม่ได้ราคา60 บาทนะจ๊ะ
ตลกที่ไหนไม่เห็นจะตลกเลย
จบ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะแม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ EP หน้านะคะกับรายการ All and Mom Toy Review นะคะแล้วเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้านะคะแม่จะมีอะไรมารีวิวของแม่แล้วก็ของลูกนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะในช่อง ple nakorn Channel นะคะแล้วก็
ออก้า
กด Subscribe กันด้วยนะคะเจอกันทุกวันศุกร์นะคะเวลา
หายไปไหนอยู่ไหน
5 โมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ